ทั้งพูดคุยและจับมือให้กำลังใจกันถึงข้างเตียงแบบนี้ แฟนเพลงที่ได้เห็นก็คงชื่นใจนะคะ ว่าความสัมพันธ์ของครูเพลงระดับตำนานชลธี ธารทอง และลูกทุ่งคนดังเสรีรุ่งสว่าง กลับมาแน่นแฟ้นรักๆกันเหมือนเดิมแล้วค่ะ แม้จะเป็นในวันที่ครูชลธีป่วยหนักต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนะคะ ห่างหายไม่ได้ติดต่อกันไปนานก็จริง แต่พอรู้ข่าวว่าครูล้มป่วยค่ะ คุณอาเสรีรีบเคลียร์งานเลยนะคะ เดินทางมาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ สิบเก้า อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีทันที เพราะว่าอาเสรีบอกว่ายังคงถือว่าครูชลธีเป็นพ่ออีกคนนึงนะคะ ที่ทำให้ตัวเองมีชื่อเสียงมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ก็เคยมีเรื่องไม่เข้าใจบาดหมางกันยังไง แต่ตอนนี้ก็ไม่สำคัญอีกต่อไปแล้วนะคะ ส่วนอีกคนที่มาเยี่ยมครูชลธีเหมือนกันก็คือโปรดิวเซอร์มือทองคุณหนึ่งจักรวาลนั่นเอง ที่แม้ไม่เคยทำงานร่วมกันเลย แต่เติบโตมากับผลงานของครูแน่นอน และคุณพ่อของพี่หนึ่งก็เคยอยู่ในวงการเพลงลูกทุ่งเหมือนกัน ยกให้ครูชลธีเป็นหนึ่งในต้นแบบในการทำงานเพลง ที่จริงก่อนหน้านี้ทางพี่หนึ่งก็เตรียมจะมีทำโปรเจกต์คอนเสิร์ตร่วมกับครูชลธีอยู่ด้วยแล้วนะคะ ไปฟังเสียงลูกศิษย์ลูกหากันค่ะ
นี่คือบุคลากรผมว่าคือบุคลากรของของโลกนะ ที่สามารถแต่งเนื้อ นะแต่งเพลงแล้วฮิต ทุกเพลงผมกล้าพูดเลยว่าคือนี่คือเทวดาเพลง ของจริงที่แต่งเพลงแล้วฮิตทุกเพลงเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมันก็ยังโทรหา ก็ครูปุ้มลงเฟซว่าครูชนเข้าโรงพยาบาลนะครับก็ ก็รีบโทรหาครูปุ้ม แต่ครูบอกว่าตอนนี้ครูชนตื่นพอดีอ่าก็เลยได้ได้คุยกับครูก็เห็นน้ำเสียงครูยัง ยังร่าเริงอยู่นะก็บอกว่าครูครับครูต้องแข็งแรงนะผมส่งกำลังใจให้ครูนะครับผมมีโอกาสผมจะเข้ามากราบครู
เปรียบเสมือนพ่อในวงการนะแล้วก็เปรียบเสมือนลูกศิษย์อาจารย์ แล้วผมเองผมดังในเพลงครูชลธีมาเยอะแยะมากมาย มาเยี่ยมครูชลธีอยากมาส่งกำลังใจมาอย่างน้อยครูเห็นหน้าเราก็จะมีกำลังใจดีขึ้นคืนกลับมาแล้วก็ได้หายโรคภัยไข้เจ็บ ก็จะมาเขียนเพลงให้กับเพื่อนๆน้องๆพี่ๆได้มีผลงานได้ฟังกันอีก
อาการล่าสุดของครูชลธีหลังเข้ารับการรักษาจากภาวะติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ ถือว่าดีขึ้นบ้างค่ะ พอรู้สึกตัวแล้วก็พูดคุยโต้โต้ตอบได้เล็กน้อยนะคะ แต่ยังมีไข้อยู่แล้วก็ความดันตกค่ะ ซึ่งทางแพทย์ก็ได้ให้ยาฆ่าเชื้อและนำเลือดกับปัสสาวะไปตรวจวิเคราะห์เชื้อต่อนะคะ เพื่อประเมินแนวทางการรักษาเพิ่มเติมด้วยแต่ว่าช่วงบ่ายวานนี้ค่ะ ครูปุ้มภรรยาครูชาลี ได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลว่าครูครูชลธีค่ะขออภัยค่ะ มีปัญหาเรื่องการหายใจและความดันตกอีกครั้งหนึ่ง จึงทำให้เข้าไปอยู่ในห้องปลอดเชื้อค่ะ ยังคงต้องติดตามอาการอย่างใกล้ชิด ครูปุ้มเชื่อว่าครูชลธีเองก็อยากแข็งแรงและกลับมาทำงานในเร็ววันเหมือนกันนะคะ
บอกว่าเออไม่ต้องห่วงนะอะไรเนี่ยเดี๋ยวเขาจะออกไป แต่งเพลงได้แล้วอะไรประมาณนี้คือคือด้วยด้วยจิตวิญญาณของการเป็นศิลปินนะสาเหตุ น่าจะหลายๆสาเหตุเพราะว่าครูมีปัจจัยเสี่ยงเยอะโดยเฉพาะอาการของน้ำท่วมปอดแล้วก็ครูจะทาน เรื่องของการทานอาหารสำคัญก็คือครูทานเค็ม เค็มแล้วทานเค็มมาตลอด ไม่ทราบว่าอาจจะมีตรงปัญหาเรื่องของเรื่องของไตของ
เบื้องต้นค่ะทางทีมแพทย์คาดว่าหลังได้ผลตรวจเชื้อแล้ว ก็จะให้ยาฆ่าเชื้ออีกประมาณ สอง สัปดาห์นะคะ ส่วนทางครูปุ้มเองก็จะไปที่โรงพยาบาลศิริราชค่ะ เพื่อขอประวัติการรักษามาเพิ่มด้วย เอาไว้ใช้ในการรักษาแล้วก็ดูแลครูชลธีต่อไปนะคะ เพราะนอกจากภาวะติดเชื้อในตอนนี้แล้ว ก็ยังมีโรคประจำตัวอีกหลายอย่างจริงๆ ทั้งความดันโลหิตสูงเบาหวานน้ำท่วมปอด แล้วก็หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทด้วยล่ะค่ะ